แมวแมวยังไงแมวแมวยังไงลูก เอ๊ะ มาหาแม่มา
พี่แจม สวัสดีครับ
ไกด์มาแล้วเหรอ
มาแล้วครับ
แล้วนี่เอาอะไรมาฝากอ่ะ
โอ้ยพี่นี่ มะม่วงครับพี่นีฝากมาให้
มะม่วง ลูกเดียวเนี่ยนะ
ครับ
ขอบใจมาก เมอรี่คะ มา
ไหนขอเล่นหน่อยลูก
เมอรี่มา เราไปเปิดแอร์เล่นด้วยกันสองคนข้างบนดีกว่านะลูกเนาะไปกันค่ะไป
เออพี่แจมงั้นเดี๋ยวไก่ปอกใส่ตู้เย็นมาให้นะพี่
มาหาพี่ชายทั้งทีเอามะม่วงมาฝากแค่ลูกเดียวเนี่ยนะ
เอ้าไกด์
พี่อัน
มานานแล้วเหรอ
ก็2-3 ชั่วโมงแล้วพี่
เออแล้วนี่ ได้อุ้มหลานหรือยังอ่ะลูกพี่อ่ะน่ารักเหมือนพี่ไหม
อืมอืม แต่เจมส์แกคงยุ่งอ่ะพอไกด์มาถึงนะแกก็เอาหลานขึ้นไปข้างบนเลยอ่ะจนป่านนี้เรายังไม่ลงมาเลยพี่
อืม ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวพี่ไปตามให้
ดีเลยพี่งั้นเดี๋ยวไกด์อ่ะจะเอามะม่วงน้ำปลาหวานที่พี่นีฝากมาเอามาให้นะพี่นะ
มะม่วงน้ำปลาหวานเหรอ พี่นีฝากมาเหรอเฮ้ยดีเลยไกด์ดีเลยเอามาเลยงั้นเดี๋ยวพี่ขอชิมก่อน
จะได้ไงล่ะพี่ พี่นีอ่ะฝากมาให้พี่แจมนะไม่ได้ฝากมาให้พี่สักหน่อยต้องให้พี่แจมกินก่อนสิ
พี่นีนี่ยังไงเนี่ยลำเอียงอีกแล้ว รักแต่น้องสะใภ้อ่ะที่น้องตัวเองไม่เห็นรักบ้างเลย
เอานะ ไปไปไปเลยพี่แจมมา
อืมเดี๋ยวพี่ไปตามมาให้นะ
มานี่เร็ว เฮ้ยเอามาสู้กันเร็ว
จ๊ะเอ
ใครมานะคุณพ่อมาแล้วสวัสดีค่ะยังไงสวัสดีค่ะ
คิดถึงจังเลยสวัสดีค่ะ
ว่าแต่เล่นน่ะ
ชื่นใจหน่อยเร็วโอ้ แจม แล้วทำไมแจมปล่อยให้ไกด์อยู่คนเดียวแบบนั้นล่ะไกด์อุตส่าห์มาหานะ
จะมาทำไมอ่ะ ฉันไม่ได้บอกให้มาหาสักหน่อย ไหนมานี่เร็วมานี่เร็ว
แจมทำไมพูดแบบนั้นล่ะ ไปแล้วพาเมอรี่ไปหาน้าเขาหน่อยเร็ว
ฉันไม่อยากพาไปอ่ะ
นะ พาลูกไปเล่นกับน้าไกด์หน่อยเร็ว ไปไกด์เขาอุตส่าห์มาตั้งไกลนะ คงอยากเจอหลานอ่ะ ไปกับพ่อแล้วไปหาน้าไกด์เนาะโอ้ โอ้เบเบ้เบเบ้ไปเล่นกับน้าไกด์ดีกว่า ไปเร็วไปเร็ว ไปหาน้าไกด์เร็ว
พี่ มาครับแกเตรียมมะม่วงน้ำปลาหวานรอแล้ว
โอ้น่ากินจังเลยไกด์ เฮ้ยแจมกินมะม่วงน้ำปลาหวานกัน ไปนั่งก่อน
พี่อัน พี่กินก่อนเลยนะ ฉันจะไปนั่งที่โซฟาให้สบายตัวสักหน่อยอ่ะ
เอาเหรอ
ไหนไหนไหน
นี่นะไกด์อยู่นี่เร็วโอ้สวัสดีค่ะไปหาน้าไกด์หน่อยเร็ว
สวัสดี มาเร็วมาเร็วกินเปรี้ยวๆไหมคะโอ้กินเปรี้ยวๆไหมโอ้มามามานั่งลงดีกว่านั่งลงดีกว่ามาค่ะเรากินเปรี้ยวๆดีกว่านะ
กินเปรี้ยวๆไหมคะโอ้
นี่นี่เปรี้ยวๆเอาไหมคะทำไงก่อนทำไงก่อนลูกฮะโอ้โอ้ยังไงคะ
ไกด์ เดี๋ยวไกด์อยู่ที่นี่สักอาทิตย์สองอาทิตย์นะ
ฮะ จะให้อยู่บ้านเราตั้ง2 อาทิตย์เลยเหรอ
ก็ใช่นะสิ ไม่เห็นแปลกเลยก็นานๆทีไกด์เขาจะมาก็อยู่สักอาทิตย์สองอาทิตย์ ไม่เห็นเป็นไรเลย
พี่อัน พี่จะให้อยู่บ้านเราทำไมนานอ่ะ มาหาพี่ชายทั้งทีอ่ะเอามะม่วงมาฝากแค่ลูกเดียวแบบเนี้ย
ฮะ เดี๋ยวนะแจม นี่อย่าบอกนะที่เธอทำหน้าหงิกหน้างอไม่พอใจเนี่ย เหตุผลเพราะว่าไกด์เขาเอามะม่วงมาฝากแค่ลูกเดียวเนี่ยนะ
ก็ใช่นะสิ พี่น้องของพี่เนี่ยขี้งกจริงๆเลย อุตส่าห์ขับรถมาตั้ง 30-40 กิโล แล้วเอามะม่วงมาฝากแค่ลูกเดียวแบบเนี้ย ทีหลังอะไม่ต้องมาก็ได้นะ
แจม ต่อให้พี่น้องของพี่อ่ะเขาจะมีอะไรมาฝากหรือไม่มีอ่ะแจมก็ไม่ควรทำแบบนี้นะ
ก็มันจริงนี่พี่อัน จะให้อยู่บ้านเราตั้ง2 อาทิตย์อะไหนจะค่าน้ำค่าไฟ ก็อีกแค่มะม่วงลูกเดียวแบบเนี้ย มันไม่คุ้มหรอก
มันจะมากเกินไปแล้วนะแจม
พี่อัน พอเถอะครับพี่ เดี๋ยวไกด์กลับก็ได้ครับ
ไม่ต้องกลับไกด์
พี่อัน ไกด์มันอยากจะกลับอ่ะก็ให้มันกลับไปสิ
แจม ไม่ต้องกลับไม่ต้องมีใครไปไหนทั้งนั้นน่ะ พี่เป็นคนขอร้องให้ไกด์เข้ามาอยู่เป็นเพื่อนเธอ มาช่วยเธอดูแลลูก แล้วเธอจะไล่ไกด์เขากลับเนี่ยนะฮะ
โอ้ยกว่าจะขนมะม่วงเสร็จ แขนเกือบหัก ฟังเพลงหน่อยสิ โอ้ เพลงพ่ออะไรเนี่ย นอนสักหน่อยเจ็บหลังเหลือเกิน
พี่นี
โอ้ย
พี่นี
ใครกันเนี่ย
พี่นีครับ
อ๋อ
สวัสดีครับพี่
หวัดดีหวัดดีว่าไง
พี่นี
ฮะ
ทำมะม่วงน้ำปลาหวานให้กินหน่อยผมอยากกิน
โอ้ยไม่ทำอะอยากกินก็ไปซื้อเองที่ตลาดไป เหนื่อยไม่อยากทำ
พี่นีทำผมกินเถอะนะผมไปซื้อกินที่ไหนอะมันก็ไม่อร่อยเท่าฝีมือพี่แล้ว
ไม่ทำอะแค่ฉันขนมะม่วงทำสวนมะม่วงฉันก็เหนื่อยจะตายอยู่แล้วมาทำมะม่วงน้ำปลาหวานให้แกเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงก็ให้ฉันตายดีกว่า
นะพี่นะทำให้ผมเถอะแพงแค่ไหนผมก็จ่ายไหวผมเตรียมเงินมาเยอะทำให้ผมเถอะนะ
อย่าเอาเงินมาฟาดหัวฉันหรอฉันบอกฉันไม่ทำฉันไม่ขายโอเคไหมฉันอยากพักผ่อนฉันเหนื่อยแค่เก็บมะม่วงนะเป็นตันๆนะฉันก็จะตายอยู่แล้วไปไปไปอย่ามาเซ้าซี้จะนอน
ก็ได้พี่ มาครับเดี๋ยวครับ
เออไว้วันหลังมันทำแล้วจะไปเรียกมาให้กินก็แล้วกัน
โอเคพี่
ต้องรอว่างๆนะ นี่ไม่ว่าง เอา ใครโทรมาอีกแล้วเนี่ยโอ้ ไออัน ว่าไงอัน
ฮัลโหลพี่นี พี่ผมมีเรื่องจะปรึกษาน่ะ ช่วงนี้แจมเครียดๆเหนื่อยๆแล้วก็ หงุดหงิดใส่ผมแปลกๆอะพี่
มันก็เป็นธรรมดาแหละผู้หญิงหลังคลอดมันก็เป็นอย่างเงี้ยเหนื่อยทั้งทำงานบ้านเหนื่อยทั้งเลี้ยงลูกมันจะไปเครียดได้ไงล่ะ
เอาแล้วแบบนี้ผมต้องทำไงอะพี่
แกก็ช่วยเมียแกทำงานบ้านแบ่งเบาภาระเขาด้วยแล้วก็ช่วยเขาเลี้ยงลูกไงล่ะอันจะไปมัวแต่ทะเลถลายได้ยังไง
พี่ ผมไม่ได้ไปทะเลถลายที่ไหนเลยนะ คือว่าช่วงนี้ผมมีโปรเจกต์ใหม่นะพี่ ต้องเลิกงานค่ำทุกวันเลยอะ และนี่ถ้าโปรเจกต์นี้ผ่านนะผมจะได้เลื่อนขั้นเป็นผู้อำนวยการเลยนะพี่
อ้าว เหรอ เอางี้ เดี๋ยวพี่อ่ะจะให้เจ้าไกด์อ่ะไปช่วยเมียแกเลี้ยงลูกสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็แล้วกัน เนาะเมียแกจะได้เบาแรงแล้วได้ผ่อนคลายบ้างดีไหม
ก็ดีนะพี่เอาแล้วแบบนี้ใครจะช่วยพี่ดูสวนมะม่วงอ่ะ
โอ้ยเรื่องนั้นแกไม่ต้องห่วงหรอกฉันจัดการเองได้ เดี๋ยวฉันน่ะไปทำมะม่วงน้ำปลาหวานฝากไปให้เมียแกดีกว่า ถ้าเมียแกได้กินน้ำปลาหวานฝีมือฉันแล้วก็เมียแกต้องอารมณ์ดีแน่ๆเลยอัน
เฮ้ยดีเลยพี่เอามาเลยของโปรดผม
อะไร ฉันจะทำฝากให้เมียแกไม่ได้ฝากให้แกกินไอ้อัน
เอา ผมก็อยากกินนี่นะโอ้
เดี๋ยวฉันไป เลือกมะม่วงสวยๆในสวนลูกอร่อยๆก่อนแค่นี้นะแค่นี้นะ
ครับ
เรียบร้อย นี่ ใส่กุ้งเยอะๆโอ้โอ้ร้อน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  นี่ไอ้แจมจะได้กิน มะม่วงอร่อยอร่อย
พี่นี่ครับ
เลือกให้เลยนะเนี่ย
พี่นี่ครับ ผมขอซื้อมะม่วงสักลูกได้ไหมครับ
ฉันไม่ขายหรอกอันนี้ฉันจะไปให้น้องสะใภ้ฉันน่ะ
พอดีว่าเมียผมกำลังท้องอะครับแล้วก็เขาอยากกินอะไรเปรี้ยวๆอะครับผมเลยอยากขอซื้อ มะม่วงของพี่นีสักลูกได้ไหมครับ
เมียท้องเหรอ
ใช่ครับ
เอานี่ไปก็แล้วกันลูกใหญ่ที่จะไปให้น้องสะใภ้ฉัน
ขอบคุณครับพี่นี่เท่าไหร่ล่ะครับ
ไม่เอาหรอกเอาไปเถอะ เมียกำลังท้องกำลังไส้อ่ะจะได้กินของดีๆเนี่ยฉันปลูกเองปลอดสารนะรับรองอร่อยแน่นอนหวานๆอมเปรี้ยวนิดนึง
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับครับ
ไปเถอะ ลูกใหญ่ลูกเดียวพอละมั้ง
แจม พี่น้องของพี่อ่ะเขารักและเป็นห่วงแจมมากนะ นี่แค่พี่โทรไปบอกว่าอยากให้แจมหายเครียดอ่ะ จากที่ทุกคนเขาทำงานเหนื่อยอยู่แล้วอ่ะ เขาก็รีบไปจัดแจงทำทุกอย่างให้แจมด้วยความตั้งใจเลยนะ พี่นีอ่ะเขาทำสวนทั้งวันอ่ะเขาก็เหนื่อยมากพออยู่แล้ว แต่นี่เขาถึงขั้นลงมือไปเคี่ยวน้ำปลาหวานด้วยตัวเองเลยนะ แต่เขาก็เต็มใจเพราะว่าเขาอยากให้น้องสะใภ้ของเขาอ่ะได้กินของดีๆแล้วแบบเนี้ย แจมจะยังดูถูกน้ำใจพี่น้องพี่อีกเหรอ
พี่อันพอเถอะครับ
ถ้าแจมไม่กินอ่ะเดี๋ยวพี่กินเอง ไป กินมะม่วงน้ำปลาหวานฝีมือพี่นีกันดีกว่า
เป็นไงพี่อร่อยเหมือนเดิมไหม
ฝีมือพี่นีเนี่ยอร่อยสุดยอดละ
อะไรก็กินเยอะๆเลยนะ นี่พี่อัน อืม อืมหืม อืมอืมอร่อยมาก
ดูกุ้งสิ
อืม
ครับเหมือนมือพี่เนี่ย
อืม
มาก
อร่อยเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน
ที่สุดในหมู่บ้าน พี่นีเนี่ย ดี
พี่แจมครับ มาทานด้วยกันสิครับ เดี๋ยวเมอรี่อ่ะเดี๋ยวไกดูแลเอง มาลูกมา
กินเปรี้ยวๆพี่อัน
ไหนมาเปรี้ยวๆกินเปรี้ยวๆดีกว่าลูกมาโอ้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 พี่แจมนั่งตรงนี้มาพี่แจมนั่งตรงนี้มา
เปรี้ยวไหม
นั่งลงนั่งลงนะ พี่แจมทานเลยนะครับไกด์อ่ะทานบ่อยแล้วล่ะ พี่สองคนอ่ะคงไม่ค่อยได้กินอาหารอร่อยฝีมือพี่นีละสิ ทานเลยครับ มาจ้าเมอรี่
ฝากหน่อยนะไกด์
จ้า โอ้ ลูกว่าไงคะ อืม จ้าจ้าโอ้โอ้ลูกมามามา จ้า
เป็นไงบ้าง
อร่อยมากเลยอ่ะ
ฝีมือพี่นีอ่ะที่สุดแล้ว
อืม
ไหนลูกนั่งข้างบนไหมนั่งข้างบนไหมนั่งข้างบนไหมลูกชนแก้วชน
พ่อทำได้ไหม
ป้าชนกับคุณพ่อเร็วครับ
เอาคุณพ่อด้วยคุณพ่อด้วย
ให้คุณพ่อชนคุณพ่อ
เอ้ยมีเหมือนกันมีเหมือนกันเลยโอ้จะเอาของแม่เหรองั้นแม่ขอของหนูนะอ่ะน้องเอานี่เอาลูกเอาอันใหญ่อันใหญ่
เอ เอาของแม่เหรอลูก
โอ้
อืม
ทานเลยนะพี่พี่นีอ่ะตั้งใจทำสุดฝีมือเพื่อพี่โดยเฉพาะเลยนะ
ไกด์พี่ขอบคุณไกด์มากเลยนะ แล้วพี่ก็ต้องขอโทษไกด์ด้วยอ่ะ คือพี่คงเครียดหลังคลอดจริงๆอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกพี่ไม่ต้องเครียดนะเดี๋ยวหลังจากเนี้ยเมอรี่เนี่ยเดี๋ยวไกด์ช่วยดูแลเองนะพี่นะ
เมอรี่ เดี๋ยวอาไกช่วยดูแลเมอรี่เองนะ
ถ้างั้นไม่เกรงใจแล้วนะ
ไหนลูกเอานี่ไหมคะอันนี้ไหมคะ
อันที่แม่เนี่ย เออจะเอาเออ
เอาอันไหน เอานี่ไหมคะเอาอันไหน
จิ้มอีกแล้ว
จิ้มจิ้มจิ้มป้อนใคร
อันนี้ป้อนใครป้อนใครป้อนแม่มา
ป้อนใครป้อนคุณแม่ดีกว่าป้อนแม่อ้าม
ป้อนแม่มา ตบมือเก่งเลยตบมือเก่งตบมือเก่งยิ้มหวานเลยยิ้มหวานยิ้มให้แม่จิ้มให้แม่
จิ้มจิ้ม ยิ้มหวานหน่อยเร็ว
เอ้ย